ส้มเช้งและลูกสาวอัดคลิปประกาศ เผยเหตุมีปัญหาหนักมากๆ เกินกว่าจะรับไหว ส้มเช้ง สามช่าเผยคลิปล่าสุด ประกาศหยุดการทำคลิปเพราะอะไร ทางช่อง ยูทูบ ส้มเช้ง สามช่า โดยส้มเช้งกล่าวด้วยสีหน้าที่เศร้าว่า เห็นคลิปนี้คงแปลกๆ เราทำ ยูทูบ มาเข้าปีที่สอง ช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา เป็นอะไรที่แย่มากๆ เราทำอะไรไม่ถูกใจหรือเปล่า ทำให้เราไม่มีกำลังใจทำอะไรแล้ว เราคงต้องหยุดการทำคลิปไว้ก่อน ต้องทบทวนก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นด้านน้องคิมลูกสาวคนเล็กกล่าวว่า ขอชี้แจงว่าช่อง ยูทูบ นี้ ช่วงนี้เราลงคลิปกันช้า ไม่มีคลิปลงบ้าง ตอนนี้ไม่มีคลิปลงแล้ว ช่องเรามีปัญหาหนักมากๆ เกินกว่าช่องเราจะรับไหวจริงๆ ช่วง สองถึงสาม เดือน ยอดวิวตก ยอด ซับสไครบ์ ก็ไม่เพิ่ม เราคงต้องหายกันไป คงไม่ได้เห็นชีวิตเรากันสักพักก่อนที่ส้มเช้งจะเฉลยว่า ตอนนี้เราทำคลิปกันไม่ได้ เพราะส้มติดโควิดมันสะดุดไปหมดทุกอย่าง เดือนที่แล้วหยกติดโควิด พอหยกหาย เด็กที่บ้านสองคนติดโควิด พอเด็กที่บ้านหาย ส้มติดโควิด น้องคิมก็ตรวจเจอ ตอนนี้กำลังกักตัว ส่วนส้มเป็นชัวร์ รักษาตามอาการ กินยาเยอะ ทั้งยาหมอ ยาจีน อะไรที่บอกว่าดีเอาหมดเลย ช่องต้องหยุดถ่ายชั่วคราว ส่วนใครชอบไม่ชอบอะไรคอมเมนต์กันมาได้น้องคิมยังบอกด้วยว่า คิมกับแม่กักตัว เพราะไปอยู่ใกล้คนติดโควิด มาชี้แจงว่ายังไม่ได้เลิกทำคลิป ยังไม่ได้เลิกทำช่อง แต่คิมกับแม่ติดโควิด คิมหาหมอแล้วไม่พบเชื้อ แต่ยังกักตัวเพื่อความปลอดภัย ด้านหยกลูกสาวคนโตกล่าวว่า ผล พี ซี อาร์ ของแม่เป็นบวก กักตัวที่บ้านอยุธยา คอยส่งข้าวส่งยาให้แม่อยู่ คิมก็เป็นผู้เสี่ยงสูงหยกไปเจอแม่ หยกก็กักตัวอยู่เหมือนกัน สี่ห้า เดือนที่ผ่านมา ช่องเราได้รับการตอบรับไม่ค่อยดี ถือโอกาสพักทำคลิปไปก่อน ขอกำลังใจให้แม่และทุกคนที่ติดโควิด สัญญาว่าหลังแม่หายจากโควิด เราจะมีแรงและกำลังใจทำคลิปดีๆให้ดูกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด